แค่บทเดียว จบ ทำไมอิติปิโส ถึงเป็นมนต์ที่ดีที่สุดในโลก เหนือกว่าทุกสิ่ง เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่ชีวิตเจอปัญหา หรือเวลาที่รู้สึกว่าดวงตก จิตใจไม่สงบ สิ่งแรกที่เรามักจะทำคืออะไรครับ หลายคนเริ่มวิ่งหาของดี เริ่มเสาะหาคาถามหานิยม หรือบทสวดมนต์ยาวๆ ยากๆ ที่เขาว่ากันว่าขลังนักขลังหนา เพื่อหวังจะให้ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น แต่เชื่อไหมครับว่า พระอริยสงฆ์สายวัดป่า ผู้เป็นดั่งครูบาอาจารย์ใหญ่ อย่างหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ท่านเคยกล่าวประโยคสั้นๆ ที่แทบจะล้มล้างความเชื่อเรื่องการวิ่งหาของวิเศษเหล่านั้นไปเลย ท่านบอกว่า สวดอิติปิโส บทเดียว อย่าไปเอาอย่างอื่น จบแล้ว สวากขาโต สุปฏิปันโน อหังสุขิโตโหมิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ นั่นแหละ มนต์ดีที่สุดในโลก เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมแค่บทสวดพื้นฐานที่เราท่องกันได้ตั้งแต่ประถม ถึงกลายเป็นมนต์ที่ดีที่สุดในโลกในสายตาของพระเกจิอาจารย์ระดับสูง แล้วทำไมท่านถึงบอกว่ามันเหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้รายการธรรมะเปลี่ยนชีวิต จะพาเพื่อนๆมาถอดรหัสความลับของคำสอนนี้ แล้วคุณจะพบว่าทางรอดของชีวิตอยู่ใกล้แค่ปลายจมูกเรานี่เองครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการธรรมะเปลี่ยนชีวิต พื้นที่ที่จะเปลี่ยนมุมมองความคิดด้วยธรรมะที่กินใจและใช้ได้จริงครับ ก่อนอื่น ผมอยากชวนคุยเรื่องธรรมชาติของใจเราก่อน เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า จิตใจคนเราเนี่ยชอบความซับซ้อน เรามักจะเชื่อลึกๆว่า อะไรที่มันยากๆ อะไรที่ต้องพิธีกรรมเยอะๆ สิ่งนั้นน่าจะศักดิ์สิทธิ์กว่า แต่ในทางธรรม โดยเฉพาะสายปฏิบัติภาวนา ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เกิดจากความซับซ้อนครับ แต่มันเกิดจากความบริสุทธิ์ และความตั้งมั่นของจิต หลวงพ่อพุธ ฐานิโยท่านเป็นพระสายปฏิบัติที่เน้นเรื่องจิตตภาวนาอย่างยิ่ง ท่านเห็นธรรมชาติของคนเราที่ชอบวิ่งวุ่นส่งจิตออกนอก ไปเกาะเกี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก จนลืมสร้างพลังภายใน ท่านจึงให้ยาขนานเอกที่เรียบง่ายที่สุดมา สูตรของท่านมีแค่นี้ครับ พระพุทธคุณ หรืออิติปิโส พระธรรมคุณ หรือสวากขาโต พระสังฆคุณ หรือสุปฏิปันโน แผ่เมตตาให้ตนเอง หรืออหังสุขิโตโหมิ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ หรือสัพเพสัตตา ฟังดูคุ้นหูใช่ไหมครับ เหมือนบทสวดทำวัดเช้าเย็นทั่วไปเลย แต่ความลึกซึ้งมันอยู่ที่ว่าเมื่อเราทำสิ่งนี้ด้วยความเข้าใจ มันจะกลายเป็นเกราะแก้วคุ้มกันภัยที่ทรงพลังที่สุด มาลองเจาะลึกกันทีละส่วนนะครับ อานุภาพของอิติปิโส มากกว่าแค่การท่องจำ เริ่มที่อิติปิโสครับ หลวงพ่อบอกว่า อย่าไปเอาอย่างอื่น หมายความว่ายังไง ท่านไม่ได้ห้ามสวดบทอื่นนะครับ แต่ท่านกำลังจะบอกว่า ถ้าจิตคุณยังไม่สงบ อย่าเพิ่งไปไขว่คว้าหาสิ่งที่เกินตัว ให้กลับมาที่รากฐานก่อน อิติปิโสภควา คือการสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าเก้าประการ เพื่อนๆลองจินตนาการตามนะครับ ในขณะที่เราสวดอรหัง คือผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ คือผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ในวินาทีนั้น จิตของเรากำลังแล่นไปเกาะอยู่ที่ความดีสูงสุดของจักรวาล จิตคนเราเหมือนลิงครับ มันเกาะกิ่งไม้ไปเรื่อยๆ ถ้าไม่เกาะเรื่องดี มันก็เกาะเรื่องร้าย เรื่องเครียด เรื่องกังวล การสวดอิติปิโส คือการบังคับลิงตัวเนี้ยให้มาเกาะที่ภูเขาทองคำ คือคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อพุธท่านเน้นว่า บทเดียวก็พอ เพราะถ้าสวดบทเดียวแต่จิตจดจอ จิตจักเป็นสมาธิเร็วกว่า การสวดสเปะสปะร้อยบท แต่ใจลอยไปถึงดาวอังคาร การสวดอิติปิโสซ้ำๆจนใจนิ่ง นั่นคือการทำพุทธานุสติ เป็นกรรมฐานกองใหญ่ที่ทำให้จิตตื่นรู้และเบิกบานครับ แล้วเมื่อต่อด้วย สวากขาโต พระธรรม และสุปฏิปันโน มันคือการน้อมนำเอาแก้วสามประการหรือรัตนะที่ประเสริฐที่สุดมาไว้ที่กลางใจเรา ลองคิดดูสิครับ ถ้าใจเรามีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์สถิตอยู่เต็มเปี่ยมแล้ว สิ่งอัปมงคลหรือความทุกข์ร้อนใจจะมีที่ว่างแทรกเข้ามาได้ยังไง นี่แหละครับคือความหมายที่ท่านบอกว่าเหนือกว่าทุกสิ่ง กุญแจดอกสำคัญ เมตตาต่อตนเองและผู้อื่น แต่เดี๋ยวก่อนครับ สูตรของหลวงพ่อพุธยังไม่จบเท่านั้น และส่วนนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ที่หลายคนมองข้าม หลังจากสวดบูชาพระรัตนตรัยแล้ว ท่านให้ต่อด้วย อหัง สุขิโตโหมิ หรือขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข และสัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข ทำไมต้องปิดท้ายด้วยบทนี้ เพื่อนๆครับ การสวดมนต์บูชาพระ คือการสะสมพลังงานบวกเข้ามาใส่ตัว เหมือนเราชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม แต่การแผ่เมตตาคือการกระจายคลื่นพลังงานนั้นออกไปสู่สากล อาหังสุขิโตโหมิสำคัญมากนะครับ คนเรามักจะใจร้ายกับตัวเอง โทษตัวเอง กดดันตัวเอง หลวงพ่อท่านให้เรารักตัวเองให้เป็นก่อน การสวดบทนี้คือการบอกจิตใต้สำนึกว่า เราสมควรได้รับความสุขนะ เราให้อภัยตัวเองนะ เมื่อใจเราเย็น เราถึงจะแบ่งปันความเย็นนั้นให้คนอื่นได้ และสัพเพสัตตา พอใจเราเย็นแล้ว เราก็ส่งความปรารถนาดีออกไปไม่มีประมาณ ให้ศัตรู ให้มิตร ให้เจ้ากรรมนายเวร หลวงพ่อพุธท่านเคยกล่าวไว้ในเชิงที่ว่า คนที่มีเมตตาธรรมค้ำจุนใจ ภัยอันตราย อาวุธ หรือแม้แต่ภูตผีปีศาจก็ทำอันตรายไม่ได้ เพราะจิตที่มีเมตตาเป็นจิตที่เยือกเย็นและทรงพลังที่สุด ดังนั้นสูตรของท่านคือ complete loop หรือวงจรที่สมบูรณ์แบบครับ รับพลังบริสุทธิ์จากพระรัตนตรัย อิติปิโสนโต ทำจิตให้สะอาดและเข้มแข็ง ส่งต่อพลังความรักออกไป หรือแผ่เมตตา นี่คือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุดในโลก ที่ไม่มีเครื่องรางของขลังชิ้นไหนเทียบได้ How to การนำไปใช้จริง ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะถามว่า แล้วจะเริ่มยังไงดี ต้องสวดกี่จบ ผมขอแนะนำวิธีปฏิบัติง่ายๆ สไตล์เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง เอาไปใช้คืนนี้ได้เลยครับ หาช่วงเวลาที่สงบ อาจจะเป็นก่อนนอน หรือตอนเช้าตื่นหน่อยใหม่ นั่งในท่าที่สบาย จะนั่งเก้าอี้ก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้ ขอให้แค่ร่างกายผ่อนคลาย ตั้งนะโมสามจบ เพื่อจูนคลื่นจิตให้ตรงกับครูบาอาจารย์ เริ่มสวดอิติปิโสอย่างช้าๆ เคล็ดลับคือ อย่าสวดเพื่อให้จบจบไป แต่ให้สวดทีละคำ ฟังเสียงตัวเองทีละพยางค์ อิติปิโส ภควา ให้ความรู้สึกศรัทธามันซึมลึกเข้าไปในใจ ถ้าสวดจบแล้วใจยังฟุ้งซ่าน ให้สวดวนไปครับ จะสวดเท่าอายุ สวดเก้าจบ หรือสวดไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะรู้สึกนิ่ง และรู้สึกพอ แล้วต่อด้วยสวากขาโตและสุปฏิปันโน ด้วยความเคารพในพระธรรมและพระสงฆ์ ปิดท้ายด้วยการแผ่เมตตา หลับตาลงเบาๆ นึกถึงหน้าตัวเองแล้วบอกว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข พ้นจากความทุกข์ หรืออหังสุขิโตโหมิ จากนั้นขยายความรู้สึกนั้นออกไปรอบทิศ นึกถึงคนในบ้าน เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนที่ไม่ชอบหน้า แล้วบอกว่า ขอให้ท่านมีความสุขเถิดนะ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย หรือสัพเพสัตตา เคล็ดลับสุดท้ายหลวงพ่อพุธบอกว่า ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่ปากที่สวด แต่อยู่ที่ใจที่รู้ ถ้าคืนไหนเพื่อนๆนอนไม่หลับ กังวลใจหรือรู้สึกกลัว ลองทำตามสูตรนี้นะครับ ไม่ต้องดิ้นรนหาอะไรเพิ่ม แค่นี้ มนต์ดีที่สุดในโลกก็อยู่ในใจคุณแล้วครับ เพื่อนๆครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้า และคำสอนของครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อพุธ ล้วนแต่สอนให้เรากลับมาที่ความเรียบง่าย กลับมาที่ใจของเราเอง ไม่ต้องแบกหินแบกคัมภีร์หรือแบกเครื่องรางให้หนัก แค่พกสติกับบทสวดอิติปิโส และหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเพียงเท่านี้ ชีวิตของเพื่อนๆก็จะมีแต่ความสว่างไสว ปลอดภัย และมีความสุขอย่างแท้จริง ลองนำไปทำดูนะครับ คืนนี้เลย แล้วได้ผลยังไง หรือใครมีประสบการณ์ดีๆ จากการสวดอิติปิโส มาคอมเมนต์เล่าให้เพื่อนๆฟังกันบ้างนะครับ ผมรออ่านของทุกคนอยู่ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี มีพระรัตนตรัยคุ้มครอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ